แต่คนสงสัยสังเกตนะว่าทำไม ว่าทำไมช่องผมชื่อว่าถาวร อ่อนขาว แล้ว ผมว่านะถึงเวลาละ ผมจะต้องเปลี่ยนช่องใหม่ ผมนี่ก็พัดมาทิ้ง ทำไมเหรอ อันนั้นเป็นบัญชีพ่อผมไง ผมก็เลยจะสร้างช่องใหม่ ก็ไปกดติดตามช่องใหม่ซะช่องนี้เลย แบบ ผมจะบอกว่าทำไมทุกอย่างอะไรถึงต้องเปลี่ยน อืม เพราะเหตุใดเหตุหนึ่งแหละ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนบัญชี ไปมา อันนี้ผมจะสร้างบัญชีของตนเองละก็คนที่ดูคลิปนี้คลิปสุดท้ายก็ฝากกดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ก็นะ เดี๋ยวผมวันนี้ผมอาจจะมา พรุ่งนี้ผมอาจจะบันทึกคลิปหรือไม่ก็วันเนี้ยที่อะไรแต่มันต้องเวลาโหลดนานนะ นะครับก็ ประมาณนั้นแหละ อ่ะคลิปสั้นๆ จบแล้วนะครับบาย ขอบคุณที่รับชมมาด้วยนะครับสวัสดีครับ